วันนี้จะมาพูดถึงงานวิจัยหม้อหมักครามธรรมชาติ IoT นะครับ ปัญหาก็คือหม้อหมักครามธรรมชาติเนี่ยการพร้อมย้อมหรือหม้อครามตายเนี่ยเราจะพิจารณาด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือดูที่สี ดูที่กลิ่น ดูที่รสนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีความชำนาญหรือทำเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้วเนี่ยจะยุ่งยากถ้าเราต้องขึ้นอยู่กับตัวคนนะครับ เราก็เลยใช้ได้สีเราก็จะใช้เซ็นเซอร์ RGB นะครับในการดูสีนะครับ เซ็นเซอร์แก๊สในการพิจารณากลิ่นนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ pH ในการตรวจสอบรส ของหม้อครามนะครับ เราก็ อัพข้อมูลทั้งหมดนะครับขึ้นไปบนในระบบคลาวด์นะครับเพื่อเก็บข้อมูลย้อนหลังตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถเอามาวิเคราะห์ย้อนหลังได้นะครับแล้วก็สามารถส่งข้อมูลผ่านเข้าโทรศัพท์ไลน์ในกรณีที่หม้อครามเราพร้อมย้อมหรือว่าหม้อครามเรากำลังจะตายเพื่อใช้งานต่อไปครับ ครามในจังหวัดสกลเนี่ยเราเข้าขั้นอุตสาหกรรมแล้วทำรายได้ต่อปีเนี่ยหลักพันล้าน ถ้าเราจะใช้แต่ผู้เชี่ยวชาญอยู่อาจจะไม่พอนะครับเราจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือผลิตต่อไปในอนาคตก็คืออาจจะทำเป็นแพลนขนาดใหญ่เพื่อใช้งานในการหมักหม้อครามครับ